ลายปักที่ถักด้วยมือทีละฝีเข็ม ลงบนเชิ้ตเวสเทิร์นจากอังกฤษช่วงยุค เจ็ดสิบ ยีนกัดสีที่ครั้งหนึ่ง นักเรียนอเมริกันยุค ห้าสิบ เคยทำเพื่อต่อต้านกฎการห้ามใส่บลู jeans ในโรงเรียน ลูกปัดแก้ว อดีต Currency ที่ช่างฝีมือบรรจงคัดสีและร้อยเรียงทีละเม็ด สเวตเตอร์สกรีนเองด้วยกรรมวิธีโบราณ ไปจนถึงยีนตัดขารุ่ย ภาพจำจาก Serge Gainsbourg ยุค left bank ไอเทมทั้งหมดนั้นมีจุดร่วมอะไรที่ทำให้ผมหลงใหล ตอบง่ายๆ มันคือไอเทม customize ครับ ของพวกนี้แหละครับคือไอเทมที่ผมมองหาในตอนนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยอยู่ในสายตาเลย เพราะเคยรู้สึกว่าของที่ถูกดัดแปลงนั้นไม่ original แต่เมื่อประสบการณ์มากขึ้นตามวัยพร้อมกับหัวใจที่ไม่ยึดติดเหมือนเก่า จึงเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ครับว่า จะมีอะไร original ไปมากกว่าของที่เจ้าของเก่า ใส่ชีวิตของพวกเขาลงไปอีกล่ะครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าหัวใจสำคัญของ อี พี นี้เนี่ยคือไอเทมที่ถูก custom ทำขึ้นมาใหม่ หรือปรับแต่งให้ต่างไปจากต้นฉบับนะฮะ ถ้าใครที่ตามช่อง Arm Korakot มาสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าผมพยายามจะสำรวจสไตล์และไอเทมต่างๆในแง่มุมที่ลึกขึ้นนะครับ เช่น ถ้าจะเก็บของ vintage ก็จะพยายามเก็บชิ้นที่เป็น Archive Piece หรือว่าชิ้นที่เล่าเรื่องได้ไปเลย คือไม่ซื้อของพร่ำเพรื่อฮะ อย่างที่เล่าไปในคลิป Not First but Forever นะครับ หรือการหาคำตอบว่า Made in นั้นสำคัญจริงไหม ใน อี พี นี้ก็ถึงคิวของไอเทม Custom ที่ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากๆ และไอเทมที่เป็นต้นเรื่องของ อี พี นี้คือสร้อยลูกปัดแก้วจาก Red Rabbit Trading ซึ่งจะกลับมาทำ trunk show กับทาง Talisman อีกครั้งในวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ แน่นอนครับ ไปพบกับไมค์เฟรนช์และทีมงานที่ขนชิ้น One of a Kind มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ขอย้อนกลับมาที่ลูกปัดแก้วนี้อีกครั้งนะฮะ บอกตามตรงนะครับ คือครั้งแรกที่เห็นเนี่ยผมไปไม่เป็นเลยนะ แต่พอลองสืบค้นไปดูเนี่ยก็พบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ลูกปัดธรรมดาเว้ย แต่มันมีที่มาจาก trade bead พูดง่ายๆ มันคือลูกปัดที่คนยุโรปสมัยศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าแทนเงินตราที่แอฟริกาตะวันตก หรือไม่ก็อเมริกาเหนือนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสกุลเงินกลางที่แน่นอนไง ตัว original ของ trade bead เนี่ยมันคือเส้นนี้เลยครับ เส้นนี้เนี่ยคือ vintage เลยนะฮะ เป็นของส่วนตัวในคอลเลกชันของคุณเบนซ์ talisman นะครับ คือทางคุณเบนซ์เนี่ยแกสะสมทีละเม็ดเลย เออ จากที่ต่างๆอ่ะ แล้วก็เอามาร้อยเอง ชิ้นเนี้ยมันคือ custom made ที่ one of a kind มากๆ คือแก้วพวกนี้เนี่ยทำที่ยุโรปนะครับ ส่วนมากก็คือที่เวนิสที่เขาเรียกกันว่า Venetian Glass เนาะ แล้วก็ทำจากโรงงาน murano ซึ่ง murano เนี่ยมันเป็นเกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำกระจกสี และก็เครื่องแก้วต่างๆนะฮะ คนสายนี้เนี่ยเขาจะรู้กันครับว่าเครื่องแก้วที่มาจาก murano เนี่ยมันคืองานศิลป์คุณภาพสูงที่ผลิตด้วยภูมิปัญญาเฉพาะตัว จึงไม่แปลกเลยครับที่มันจะถูกยกย่องให้เป็นของมีค่านะครับ ส่วนเม็ดอื่นๆเนี่ยถ้าไม่ทำที่ murano เนาะก็ทำที่เช็กรีพับลิกหรือไม่ก็เนเธอร์แลนด์นะครับ และคนยุโรปในตอนนั้นเนี่ยก็ใช้สิ่งนี้ไปแลกเปลี่ยนของมีค่ากับคนท้องถิ่น คือแทนที่จะใช้เงินแลกอ่ะเออก็ให้สร้อยลูกปัดพวกนี้แทน เพราะสำหรับคนท้องถิ่นคือชนเผ่าในแอฟริกาหรือว่าอเมริกานะครับเขาอาจจะรู้สึกว่าลูกปัดพวกนี้มันดูสวย และก็มันดูมีค่ากว่าเงินเนาะเลยยอมแลกเปลี่ยนกับของมีค่าที่อาจจะธรรมดาในสายตาพวกเขาครับ เช่น งาช้าง ทองคำหรือว่าขนตัวบีเวอร์ที่คนยุโรปในตอนนั้นเนี่ยใช้ทำ top hat แต่ก็นั่นแหละครับ คือจะมองว่ามันดูtricky ก็ได้นะ เออ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นครับว่าในทุกการแลกเปลี่ยนเงินตราอาจไม่สำคัญเท่ากับความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าทาง Red Rabbit เนี่ยก็หยิบเรื่องราวตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เพราะถ้าเข้าไปดูในเว็บเขาเนี่ยเขาก็เรียกลูกปัดพวกเนี่ยครับว่า glass trade bead เหมือนกันนะครับ เป็นลูกปัดที่ทำมาจากแก้วฮะ แต่ลดทอนให้มันเรียบง่ายขึ้น ดูใส่ง่ายขึ้น จะเอาจี้มาห้อยหรือว่าใส่เป็นสร้อยเดี่ยวๆก็ได้ และยังคงเอกลักษณ์ของ Red Rabbit นะครับ คือใช้วัตถุดิบจากในอดีตจริงๆ ซึ่งจากที่คุยกับคุณเบนซ์มานะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ลูกปัดแก้วพวกนี้มันคงไม่ได้เก่าถึงขนาดมาจากศตวรรษที่ สิบเก้า นะ เออ แต่มันอาจจะมาจากยุคราวๆ เจ็ดสิบ มากกว่า อืม คือมันเป็น vintage แน่ๆนะครับ และที่เห็นเป็นสร้อยง่ายๆ แบบนี้เนี่ย จริงๆ แล้วทางไมค์เขารวบรวมแต่ละเม็ดแต่ละสีเนี่ยนานมากนะครับ และเอามาร้อยกับ steel flex cord หรือว่าเชือกเหล็กอ่อนทำให้สร้อยพวกนี้มันแข็งแรง อย่างสีที่หายากที่สุดคือสีม่วงนะฮะ อันนี้เลย ซึ่งทางไมค์เนี่ยใช้เวลามากกว่า สอง ปีนะครับ กว่าจะรวบรวมมาได้มากพอที่จะทำสร้อยออกมานะครับ สีม่วงนี้เนี่ยน่าจะสกัดจากสีสมัยใหม่แล้วแหละฮะ แต่ว่าถ้าในสมัยก่อนเลยเนี่ย สีม่วงแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องสกัดมาจากพืชหรือแมลงซึ่งหายากพอสมควรนะครับ นอกจากนี้ยังมีสีอื่นๆด้วยนะฮะ เช่นสีแดง สีเหลือง หรือว่าสีขาว ทุกสีจะเอามาร้อยเข้ากับ turquoise จริงๆ และปิดด้วยลูกปัดโลหะ นั่นหมายความว่ามันเป็นสร้อยที่ต้องคล้องผ่านหัว เออ คือคุณจะแกะมันออกแล้วปรับความยาวเนี่ยไม่ได้ คือตอนผมใส่อ่ะไม่เท่าไหร่ แต่พอปิ๋มใส่อ่ะคือมันยาวมาก เออ มากจนเราต้องหาวิธีทำ styling ด้วยการพันมันเป็นปม ตรงนี้เนี่ยต้องให้เครดิตพี่สาวของปิ๋มนะครับ คือตอนนั้นเราอยู่กันที่โคเปนเฮเกนเนาะ แล้วก็ตัวพี่สาวเนี่ยเขาเรียนแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องเครื่องประดับเนี่ยเยอะ เลยเสนอว่าเฮ้ยแทนที่จะห้อยเฉยๆเนี่ยลองผูกมัน แล้วก็สร้างปมให้เป็นรูปทรงดูไหม ซึ่งผมว่ามันสวยดีนะ คือนอกจากจะดูสั้นลงแล้วนะครับ ตัวปมที่ผูกเนี่ยมันจะทำให้ลุคโดยรวมเนี่ยมันดู modern ขึ้น เออ คือมันดูไม่เป็น hippie เกินไปในความเห็นของผมนะฮะ ทีนี้พอกลับมาเนี่ยก็ลองมาคุยกับคุณเบนซ์ครับว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันสั้นขึ้นได้บ้างเนาะ เลยได้รู้มา สอง วิธีครับ หนึ่งคือผูกเป็นปมแบบนี้แหละ เออ แต่แค่เอาปมอะไว้หลังคอ อืม แต่วิธีนี้เนี่ยมันอาจจะใช้กับสร้อยของ Red Rabbit ได้ยากนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าเขาใช้เชือกเหล็กอ่อน ตอนมัดปมเนี่ยมันเลยไม่แนบกันเหมือนเชือกทั่วไปเนาะ กับวิธีที่สองเนี่ยซึ่งเป็นวิธีโบราณเลยคือใช้เชือกเทียน หรือเชือกลงแว็กซ์นะครับ มัดระหว่างเม็ดลูกปัดตามความยาวที่ต้องการ แล้วซ่อนปมไว้ด้านหลังเหมือนเดิม ความสนุกของการใส่สิ่งนี้เนี่ยคือคุณจะพลิกแพลงหรือว่าดัดแปลงมันยังไงก็ได้ครับ จะคล้องคอธรรมดาให้เป็นสีป๊อปออกมา จะผูกปมหรือจะเอาจี้ที่สำคัญกับตัวคุณเนี่ยมาคล้องมันไว้ จะทบมันเป็นกำไลข้อมือก็ได้ ถ้าข้อมือเล็กหรือใหญ่พอ มัน improvise ได้เยอะมาก และการ improvise นี่แหละครับที่นำไปสู่การ customize หลายอย่างที่ผมว่ามันน่าทำนะ เช่น การปักมือเพื่อสร้างลวดลายต่างๆในวัฒนธรรม hippie อย่างเชิ้ต The South Sea Bubble ตัวนี้นะฮะ ปกติเราจะเห็นแต่ hippie อเมริกาใช่ไหม นี่คือ hippie อังกฤษ ความน่าสนใจของมันเนี่ยคือมันเป็น western shirt ตัว slim ปกใหญ่ และปักลายธรรมชาติ ปักลายหมา น่ารักเลยครับ เท่าที่ไปสืบค้นมานะฮะ มันน่าจะเป็นการปักมือนะ คือไม่ได้ทำจากโรงงานน่ะ แต่เจ้าของเก่าเนี่ยเอามันมาปักเอง อืม ซึ่งมันก็ชวนให้ผมคิดต่อไปเหมือนกันว่า เฮ้ย อะไรดลใจให้เขาปักลายพวกนี้เนาะ หรือแม้แต่การทำ patchwork บนกางเกงยีนขาม้า อย่าง รีวาย หกสี่หก ตัวนี้เนี่ย ทางพี่เจมส์ Wooden Submarine คัดเลือกมานะครับ ปีเก่าจริง เป็น patchwork ที่ทำในยุคนั้นจริงๆ ซึ่งเรียง pattern สวยมาก ใครสนใจก็ลองทักไปถาม Wooden Submarine ดูนะครับ หรืออย่างยีนรีวายกัดสีตัวนี้ที่ผมคิดว่ามันน่าจะทำมาจากโรงงานแหละ เออ แต่มันก็ชวนให้คิดถึงช่วงยุคประมาณ ห้าสิบ นะฮะ ที่โรงเรียนในยุคนั้นของอเมริกาเนี่ยห้ามนักเรียนใส่ blue jeans มาเรียน อืม แต่ทำไงได้ก็ใจมันรักครับ เด็กนักเรียนพวกนั้นเนี่ยก็เลยเอา blue jeans เนี่ยมากัดสีให้ขาวแล้วใส่ไปเรียนอยู่ดี มันคือความขบถ มันคือการต่อต้านที่แฝงมาในเสื้อผ้า อีกชิ้นที่เป็นชิ้น custom ที่มีคุณค่าทางใจสำหรับผมเหมือนกันนะฮะ คือ สเวตเตอร์ Indian Power ตัวนี้นะครับ ทำโดยพี่ปุ๊เจ้าจันนะฮะ คือพี่ปุ๊เนี่ยเขาเอาสเวตเตอร์เปล่าๆ เออ จากยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย มาสกรีนลายที่เขาออกแบบเอง อืม ซึ่งลายเนี่ยมันบันดาลใจมาจากลายยุค ห้าสิบ นะฮะ รำลึกถึง Chief Seattle ซึ่งเป็นผู้นำชนเผ่าอินเดียนดัวมิช ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ เสื้อตัวนี้เนี่ยใช้เทคนิคสกรีนน้ำสามสีแบบเก่านะครับ คือพี่ปุ๊เนี่ยให้ผมเป็นของที่ระลึกหลังจากที่ผมร่วมพูดคุยกับเขาบนเวทีเนาะในงานครบรอบ เจ็ด ปีของ Diplomat ซึ่งจะมีคลิปตามออกมาเร็วๆนี้นะครับ อีกสักอันแล้วกันนะครับ ที่ผมมองว่าเป็นการ customize ที่ใครๆก็ทำได้เลย อืม มันคือการตัดปลายขากางเกงยีนแบบขารุ่ย เออ อย่างที่เรามักจะเห็น Serge Gainsbourg ใส่นะฮะ จริงๆยังมีอีกหลายคนนะครับ วิธีทำก็ง่ายมากเลยครับ คือวัดความยาวตามที่ต้องการ และเอากรรไกรตัดผ้ามาตัดได้เลย จะเย็บปิดตะเข็บเพื่อกันไม่ให้รุ่ยเกินขอบเขตก็ได้นะครับ หรือจะปล่อยเซอร์ให้มันรุ่ยขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกัน แค่เนี้ย ผมว่ามันคือการชุบชีวิตยีนตัวเก่า ให้เกิดใหม่มาใช้อีกชีวิตหนึ่ง เพราะแค่ปลายขาที่รุ่ยเนี่ยมันจะทำให้ลุคต่างไปจากเดิมแบบคนละเรื่องเลยนะครับ คืออย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฮะแค่อยากจะชี้ให้เห็นครับว่าเราอย่ากลัวกับการดัดแปลงเสื้อผ้ามากจนเกินไป นี่รวมไปถึงการสอยหรือว่าการซ่อมเสื้อผ้าด้วยตัวเองด้วยนะครับ คือมันไม่ต้องเนี้ยบหรือว่า proper ตลอดเวลาก็ได้ครับ อย่างปลายขากางเกงยีนขาม้าที่โดนส้นรองเท้าเหยียบจนแหว่งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องส่งให้ช่างซ่อมยีนก็ได้นะ แค่เย็บรวบรอยขาดพวกนั้นด้วยทักษะที่คุณมี แค่นี้มันก็เกิด character ใหม่ในยีนตัวเดิมได้แล้ว คือถ้าอยากบันทึกเรื่องราวไว้ในเสื้อผ้า ลองซ่อมมัน ปักมัน paint มัน ร้อยมันเข้าด้วยกัน หรือ custom มันด้วยตัวเอง ไอความงูงูปลาปลาแต่ทำด้วยใจรักนั่นแหละครับ มันคือเสน่ห์ และมันชวนให้คิดตามครับว่า เจ้าของเก่าและของชิ้นนั้น ผ่านอะไรด้วยกันมาบ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะ อาจจะเป็น อี พี สั้นๆนะครับ แต่ผมก็อยากจะให้ไอเดีย และก็เตือนตัวเองไปด้วยครับว่าของ Vintage Deadstock นั้น Original และเหมาะกับการอ้างอิง แต่ของที่เจ้าของเก่า custom มันขึ้นมาใหม่ แม้จะไม่ดั้งเดิม แต่มันบันทึกชีวิตส่วนตัวของคนใส่เอาไว้ นั่นทำให้มัน original ในตัวมันเองครับ ของส่วนใหญ่ในนี้เป็น vintage นะครับ ยกเว้น Glass Bead จาก Red Rabbit Trading นะฮะ ที่เขาก็รวบรวมเม็ดลูกปัด vintage และร้อยเรียงมันชิ้นต่อชิ้น เข้ามาลองของจริงได้ที่ Talisman นะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะฮะ คือเร็วๆนี้ทาง Red Rabbit Trading จะกลับมาทำ Trunk Show กับทาง Talisman อีกครั้งในวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ มาพูดคุยกับไมค์เฟรนช์และมาลองชิ้น One of a Kind ที่ทางไมค์เนี่ยขนมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ สาวกของแบรนด์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดฮะ ส่วนใครที่ไม่เคยใส่แต่อยากลิ้มลอง ยิ่งต้องไป Trunk Show ครั้งนี้เลยครับ แล้วพบกันวันที่ แปดถึงเก้า นี้ที่ Talisman นะครับ ตรงสาทรซอยหนึ่งนี่เอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ